ประกาศิตจอมมารตอนที่สี่สิบสามข้างกายเขาเว่ยอู๋เชียนยังเห็นร่างอันแสนคุ้นตาของคนผู้หนึ่งเซี่ยหยางนั่นเองในตอนนี้เซี่ยหยางยังเยาว์นักแม้ใบหน้าจะยังเหมือนเด็กแต่ตัวกลับสูงมากเสื้อคลุมที่สูงก็เป็นลายโบตันดาราทองคลื่นหิมะเขายืนอยู่กับจินกวงเหยาดุจลิ้วล้อลมวสันต์สมกับเป็นเด็กหนุ่มมากความสามารถดูเหมือนพวกเขากำลังคุยเรื่องสนุกกันอยู่จินกวงเหยาถึงกับแย้มยิ้มออกท่าทาง ออกท่าออกทางพอทั้งสองประสานสายตากันเซี่ยหยางก็หัวเราะเริงร่าเสียงดังลั่นกวาดตามองเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรที่เดินขวักไขว่รอบๆอย่างมิใส่ใจแววตาดูหมิ่นเหยียดหยามราวกับคนเหล่านี้เป็นสิ่งปฏิกูลเดินได้เมื่อเขาเห็นเนี่ยหมิงเจียก็หาได้เกรงกลัวเหมือนอย่างคนอื่นๆแต่กลับแยกเขี้ยวยิงฟันมาทางนี้จินกวงเหยาพบว่าสีหน้าเนี่ยหมิงเจียมิสู้ดีจึงรีบหุบยิ้ม แล้วกระซิบกับเซี่ยหยางประโยคหนึ่งเซี่ยหยางจึงโบกมือและเดินอันอาจจากไปอีกทาง จินกวงเหยาเดินเข้ามาพูดอย่างเคารพ นบนอบว่าพี่ใหญ่ เนี่ยหมิงเจียถามว่าคนผู้นั้นเป็นใครลังเลครู่หนึ่งจินกวงเหยาตอบอย่างระมัดระวังคำเซี่ยหยาง หัวคิ้วเนี่ยหมิงเจียขมวดมุ่นเซี่ยหยางแห่งขุยโจวหรือจินกวงเหยาพยักหน้าเซี่ยหยางตอนเป็นเด็กหนุ่มที่มีชื่อเสียงเช้าโฉเว่ยอู๋เชียนยังรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าหัวคิ้วเนี่ยหมิงเจียขมวดมุ่นยิ่งกว่าเดิมเขาถามว่าเหตุใดเจ้าจึงไปคลุกคลีกับคนประเภทนี้ จินกวงเหยาตอบว่าสกุลจินชักชวนเขามาเขาไม่กล้าอธิบายสิ่งใดมากเกินไปนักจึงอ้างว่าจะต้องไปต้อนรับแขกเรือแล้วรีบปลีกตัวไปอีกด้านเนี่ยหมิงเจียส่ายหน้าและหันหลังแต่ทันทีที่หันมาชั่วขณะนั้นเว่ยอู๋เชียนก็รู้สึกว่า เบื้องหน้าสว่างไสวในบัดดลเหมือนมีเกล็ดน้ำค้างแข็งโปรยปลายลงมาจากฟ้าหลานซีเฉินกับหลานหวังเจเดินเคียงบ่าเคียงไหลมาด้วยกัน หยกคู่งามสกุลหลานยืนอยู่ด้วยกันคนหนึ่งพกขุยเซียวคนหนึ่งสะพายพิณกู่ฉินคนหนึ่งอบอุ่นอ่อนโยนคนหนึ่งเย็นชาเฉยเมย ทว่ากลับมีรูปโฉมเปล่งประกายและท่วงท่างามสง่าดุจกันทั้งสองมีรูปลักษณ์แบบเดียวกัน แต่บุคลิกต่างกันโดยสิ้นเชิงจึงไม่แปลกที่สามารถดึงดูดสายตาผู้คนให้มองมาอย่างตกตะลึง หลานหวังจีในเวลานี้มีบรรยากาศรอบกายค่อนข้างอ่อนใสไร้ประสบการณ์แต่สีหน้ายังคงเย็นชาและห่างเหินจากผู้อื่นนับพันลี้เช่นเคย เว่ยอู๋เชียนจับจ้องใบหน้าดวงนั้นทันทีโดยไม่อาจละสายตาไม่ว่าอีกฝ่ายจะได้ยินหรือไม่ เว่ยอู๋เชียนตะโกนออกไปเพื่อความสำราญของตัวเองหลานจ้านข้าคิดถึงเจ้าจะตายอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าทันใดนั้นเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นประมุขเนี่ยประมุขหลาน เมื่อได้ยินเสียงอันแสนคุ้นเคยในใจเว่ยอูเชียนก็สะท้านวูบเนี่ยมิงเจียหันไปมองเจียงเฉิงในชุดม่วงทั้งตัวก็ถือกระบี่เดินเข้ามา ขณะที่ผู้ยืนอยู่ข้างกายเจียงเฉิงก็คือตัวเขาเองเว่ยอูเชียน ตอนนี้สิงห์อ๋ออยู่กับเนี่ยมิงเจียคนหนึ่งแล้วก็เจียงเฉิงคนหนึ่งเขาเห็นตัวเองสวมชุดดำทั้งตัวยืนเอามือไพร่หลังข้างเอวเหน็บขุย ตีสีดำ หุ้ยห้อยฟู่สีแดงสดเขายืนเคียงข้างเจียงเฉิงโดยปราศจากกระบี่คู่กายและกำลังค้อมศีรษะทักทายมาทางนี้กิริยาอาการค่อนข้างยะโสลักษณะท่าทางลึกล้ำสุดอย่างทั้งสองยังมองทุกสรรพสิ่งด้วยสายตาเหยียดหยามเว่ยอูเชียนเห็นท่าทางชนิดของตัวเองในวัยหนุ่มก็ปวดแปรบที่ลากฟันขึ้นมาตังหงิดตังหงิดรู้สึกว่าตัวเองในตอนนั้นช่างวางท่าเสียจนอยากกระโจนเข้าไปอัดสักยศถึงจะสาแก่ใจ หลานหวังจีก็เห็นเว่ยอูเชียนได้ยืนอยู่ข้างกายเจียงเฉิงเช่นกันหัวคิ้วเขากระตุกเล็กน้อยเพียงชั่วประเดี๋ยวในตาสีอ่อนก็กลับมามองตรงไปเบื้องหน้าท่วงท่ายังคงภูมิฐานทางเดิมเจียงเฉิงและเนี่ยหมิงเจียพงกศีรษะให้กันด้วยใบหน้าเรียบเฉยและมิได้พูดสิ่งใดหลังจากทักทายตามมารยาทต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายเว่ยอูเชียนเห็นตัวในชุดดำเหลือบซ้ายแลขวา ชำเลืองมาทางหลันหวังจีคล้ายกำลังจะอ้าปากแต่เจียงเฉิงเดินเข้าไปยืนข้างเขาทั้งสองก้มศีรษะพูดกันคนละประโยค โดยสีหน้าเคร่งเครียดเว่ยอูเชียนก็หัวเราะร่าและเดินเคียงไหล่เจียงเฉิงไปอีกด้าน ผู้คนโดยรอบก็แหวกทางกว้างให้พวกเขาด้วยตัวเองเว่ยอูเชียนใคร่ครวญอย่างละเอียดว่าพวกเขาคุยอะไรกันแน่ตอนแรกเขาคิดไม่ออกแต่เห็นรูปร่างของพวกเขาจากสายตาของเนี่ยหมิงเจียแล้วจึงนึกขึ้นมาได้ตอนนั้นเขาพูดว่าเจียงเฉิงสื่อเฟิงจุนสูงกว่าเจ้าเยอะเลย <laughs> เจียงเฉิงเลยด่าเขากลับไปไสหัวไผ่เจ้าอยากตายเหรอ เนี่ยหมิงเจียละสายตากลับมาและถามว่าเหตุใดเว่ยอิงจึงไม่พกกระบี่การพกกระบี่ก็เหมือนการสวมชุดเครื่องแบบ ในงานชุมนุมกระบี่เป็นดังสัญลักษณ์ทางมารยาทอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดผู้เกิดในตระกูลใหญ่ให้ความสำคัญแก่เรื่องนี้เป็นพิเศษหลานหวังจีนพูดเสียงเรียบว่าคาดว่าคงลืม เนี่ยมิงเจียเลิกคิ้วคองเช่นนี้ลืมได้ด้วยเหรอหลานหวังจีตอบว่าหาใช่เรื่องแปลกไม่ เว่ยอูเชียนคิดในใจประเสริฐแอบนินทานข้าลับหลังถูกข้าจับได้เสียแล้วหลานซีเฉินพูดยิ้มยิ้มผู้ชายเว่ยท่านนี้เคยกล่าวว่าขนบธรรมเนียมยุ่งยากมากมายเขาไม่คิดสนใจว่าแต่พกกระบี่เลยต่อให้ไม่สวมเสื้อผ้าคนอื่นจะไปทำอันใดเขาได้คนหนุ่มก็เช่นกัน ขณะที่จินวาจาสามหาวไร้สติของตัวเองในสมัยนั้นจากปากผู้อื่นก็เกิดเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายได้จริงๆเว่ยอูเชียนรู้สึกขายหน้าอยู่บ้างแต่กลับทำอะไรไม่ได้เวลานี้เองเขาก็ยินหลานหวังจีที่อยู่ข้างๆพูดเบาๆว่าบ้าบิน ฝ่ายนั้นพูดเสียงเบาหวิวราวกับพูดให้ตัวเองได้ยินเพียงคนเดียวทว่าสองคำนี้กระทบเข้าโสตประสาทเว่ยอูเชียนหัวใจเขากลับเต้นผิดจังหวะขึ้นมาอย่างน่าประหลาดหลานสี่เฉินมองน้องชายแล้วถามหืมไฉนเจ้ายังอยู่ตรงนี้เล่าหลานหวังจีไม่ค่อยเข้าใจจึงตอบสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังพี่ใหญ่อยู่ที่นี่ข้าย่อมต้องอยู่ที่นี่ หลานสี่เฉินกล่าวว่ายายเจ้ายังไม่เข้าไปคุยกับเขาอีกพวกเขาจะเดินไปไกลแล้วนะเว่ยอูเชียนแปลกใจยิ่งเจออูจินพูดเช่นนี้ทำไมหรือตอนนี้หลานจ้านมีอะไรจะพูดกับข้าหรือยังไม่ทันเห็นว่าหลานหวังจีมีปฏิกิริยาเช่นไรทันใดนั้นอีกฟากหนึ่งของพระฐานพระสุเมนเพิ่งเกิดเสียงระเบงเส่งแซ่เว่ยอูเชียนได้ยินเสียงตัวเองตวาดอย่างเดือดดาลมาจากด้านนั้นจินจือเชียนเจ้าเคยพูดและทำสิ่งใดไว้อย่าลืมสิแล้วนี่หมายความเยี่ยงไรเว่ยอูเชียนนึกออกแล้วที่แท้ก็เป็นหนนี้นี่เอง ทางด้านนั้นจินจือเซียนก็พูดอย่างขุ่นเคืองข้าถามประมุขเจียงไม่ได้ถามเจ้าและคนข้าถามคือแม่นางเจียงเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าด้วยล่ะเว่ยอูเชียนกล่าวว่าพูดได้ดีแล้วศิษย์พี่หญิงข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าตอนนั้นเป็นใครกันเล่าที่ตางอกทะลุไปบนหัว หยิ่งยโสจนมองไม่เห็นหัวผู้อื่นตางอกทะลุขึ้นไปบนหัวจินจูเซียนกล่าวว่าประมุขเจียงนี่เป็นงานเลี้ยงบุปผาของบ้านข้าคนพวกนี้เป็นคนในตระกูลพวกท่านท่านจะจัดการหรือไม่ หลานสีเฉินเอ่ยว่าไฉนจึงทะเลาะกันอีกแล้วสายตาหลานหวังจีมองไปทางนั้นแต่เท้ากลับยืนนิ่งอยู่กับที่ผ่านไปสักพักราวกับตัดสินใจบางอย่างได้จึงเริ่มย่างเท้าแต่ขณะจะเดินไปเสียงเจียงเฉินกระดังขึ้นว่าเว่ยอูเชียนเจ้าหุบปากไปเลยคุณชายจินข้าต้องขออภัยพี่สาวข้าสบายดีขอบคุณที่ท่านใส่ใจเรื่องนี้ไว้เราค่อยคุยกันคราวหน้า เว่ยอูเชียนเค้นยิ้มคราวนี้หรือไม่มีคราวหน้าศิษย์พี่หญิงจะสบายดีหรือไม่ก็ไม่จำเป็นให้เขามาห่วงอย่างเขานะใครกัน พูดจบก็หันหลังควับเดินจากไปทันทีเจียงเฉิงจึงตวัดกลับมาเดี๋ยวนี้นั้นเจ้าจะไปไหนเว่ยอูเชียนโบกมือไปไหนก็ได้แต่แค่ให้ข้าไม่ต้องเห็นหน้าเขาก็พอทีแรกข้าก็ไม่ได้อยากมาอยู่แล้วที่นี่เจ้ารับมือเองก็แล้วกัน เจียงเฉิงถูกเขาทิ้งไว้ข้างหลังสีหน้าเลยดำทะมึนขึ้นเรื่อยๆจินกวงเย้าเดิมทียุ่งจนหัวหมุนเข้าๆเอาออกในงาน เจอใครก็ยิ้มทักทายมีงานอะไรก็ช่วยหยิบช่วยจับไม่ได้หยุดมือครั้นเห็นทางนี้มีเรื่องวุ่นวายจึงรีบโผล่หน้ามาดูคุณชายเว่ยโปรดช้าก่อน เว่ยอูเชียนเอามือไพร่หลังพลางเดินจ้ำอ้าวตาตาบึ้งตึงไม่สนใจใครทั้งสิ้นหลานวังจีเดินไปทางเขาหนึ่งก้าวแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากทั้งสองก็เดินเฉียดไหล่สวนกันจินกงเหยาไล่ตามเว่ยอูเชียนไม่ทันก็กระทืบเท้าเฮ้อไปเสียแล้วประมุขเจียงเออนี่ควรทำเช่นไรดีเจียงเฉิงปรับสีหน้าตัวเองให้กลับเป็นปกติแล้วตอบว่าไม่ต้องสนใจเขาหรอกเขาอยู่บ้านทำตัวเอาแต่ใจจนชินถึงได้ไม่รู้กาลเทศะเช่นนี้ จากนั้นเขาก็หันไปสนทนาพาทีกับจินจื้อเซียนมองดูสองคนนั้นแล้วเว่ยอูเชียนก็ได้แต่ถอนใจยาวเหยียดโชคดีที่เนี่ยหมิงเจียไม่ได้สนใจเรื่องราวด้านนี้แต่อย่างใดเพียงครู่เดียวก็เบือนสายตาหนีจึงมองเห็นพวกเขาอีก แดนอสุวิหารเซียนสกุลเนี่ยแห่งชิงเหอ เนี่ยหมิงเจียนั่งอยู่บนเสื่อข้างหน้าหลานสี่เฉินไม่พินคันหนึ่งวางขวางเขาพรมนิ้วดีดสายพินบรรเลงบทเพลงหนึ่งจนจบจินกวงเหยาก็พูดกันหัวเราะวิเศษได้ฟังเสียงพินของพี่รองและประเดี๋ยวข้ากลับไปจะทุบพินของข้าทิ้งเสีย แดนอสุขเป็นดินแดนที่ไม่สะอาดบริสุทธิ์ไม่งาม หลานสีเฉินกล่าวว่าเพลงพิณของน้องสามนอกจากที่กูซูแล้วก็นับเป็นเสียงพิณที่ไพเราะยิ่งท่านแม่เจ้าเป็นผู้ฝึกสอนให้หรือ ตระกูลเนี่ยชิงเหอมันย้อนกลับไปอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้อยู่ที่ตระกูลจินใช่ไหม ตระกูลจินเมื่อสิบหกปีก่อนแต่ตอนนี้ก็ที่ตระกูลเนี่ยสกุลเนี่ยโอ้ยงง แม่ท่านแม่เจ้าเป็นผู้สอนให้หรือจินกุงเหยาบอกว่าไม่ได้ข้าฝึกด้วยตัวเองจากการดูผู้อื่นเล่นนางไม่เคยสอนสิ่งนี้ให้ข้าเพียงสอนให้ข้าอ่านตำราคัดอักษรและซื้อตำราเคล็ดวิชากระบี่และกำลังภายในราคาแพงมาให้ข้าฝึกฝนหลานสีเฉินประหลาดใจตำราเคล็ดวิชากระบี่และกำลังภายในหรือจินกวงเหยาบอกพี่รองคงไม่เคยเห็นกระมังเป็นตำราเล่มเล็กที่พวกชาวบ้านนำมาขายวาดภาพคนทำท่าพิสดารเขียนตัวอักษรสวัสดเฉวียนเต็มไปหมดหลานสีเฉินโครงศีรษะยิ้มยิ้มจินคงเหยาใส่หน้าตามอีกคนหลอกลวงผู้คนทั้งนั้นโดยเฉพาะฮูหยินอย่างท่านแม่ข้ากับเด็กน้อยไม่ประสีประสาฝึกแล้วไม่โกรธโทษแต่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดเขาเล่าอย่างนายใจแต่ถ้าแม่ข้าจะไหนเลยจะเข้าใจเรื่องพวกนี้อยากได้เห็นเป็นต้องซื้อไม่ว่าจะยากแพงแค่ไหน บอกว่าสักวันในภายภาคหน้าถ้ากลับไปหาท่านพ่อต้องกลับไปพบเขาอย่างยอดฝีมือห้ามน้อยกว่าผู้อื่นเป็นอันขาดเงินทองหาไม่ได้จะหมดไปกับเรื่องนี้ หลานซีเฉินดีดสายพิณสองทีแล้วกล่าวว่าเพียงดูผู้อื่นแต่สามารถฝึกมาถึงขั้นนี้ได้นับว่าเจ้ามีพรสวรรค์มากหากได้อาจารย์เลื่องชื่อมาชี้แนะจะต้องรุดหน้าไปไกลอย่างแน่นอนจินกงยาวหัวเราะอาจารย์เลื่องชื่ออยู่ตรงหน้าข้าแต่ข้ามิกล้ารบกวนหลานซีเฉินเอ่ยมีสิ่งใดให้มิกล้าคุณชายเฉินนั่งจินกงยาวจึงนั่งตัวตรงงามสง่าตรงข้ามเขาดุจบัณฑิตตั้งใจฟังคำชี้แนะอย่างเจียมตนอาจารย์หลานจะสอนสิ่งใดให้ข้าหรือ หลานสี่เฉินบอกว่าเสียงกระจ่างใจเป็นอย่างไรจินกวงเหยาตาเป็นประกายแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากนี่มิงเจียเงยหน้าขึ้นพูดว่าน้องรองเสียงกระจ่างใจเป็นหนึ่งสุดยอดวิชาของสกุลหลานแห่งกูซูของเจ้าอย่าถ่ายทอดให้คนนอก ทว่าหลานสีเฉินกลับไม่ได้ใส่ใจเขายิ้มและกล่าวว่าเสียงกระจ่างใจต่างกับเสียงทลายโสดไม่ช่วยมีผลช่วยจิตใจสงบและผ่องแผ้วทักษะการบำบัดเช่นนี้ยายต้องตนีเก็บซ่อนไว้ด้วยเล่ายิ่งไปกว่านั้นข้าถ่ายทอดให้น้องสามจะถือคนนอกได้อย่างไรในเมื่อเจ้าตัวคิดดีแล้วเนี่ยมิงเจียจึงได้กล่าวสิ่งใดให้มากความอีก มีวันหนึ่งเขากลับมาถึงแดนอสุทันทีที่ย่างก้าวเข้าไปในโถงใหญ่ก็เห็นข้างหน้าเนี่ยไว้สั่งมีพัดจีบเขียนลายทองวางเรียงรายสิบกว่าเล่มเด็กหนุ่มหยิบพัดแต่ละเล่มขึ้นมาลูบคลำอย่างทนุถนอมรักใคร่และพูดพึมพำขณะเปรียบเทียบอักษรบนพัดแต่ละเล่มหน้าผากเนี่ยมิงเจียจึงพลันปรากฏเส้นเลือดปูดโปนคล้ำตาทันตาเนี่ยไว้สั่งเนี่ยไว้สั่งรีบคุกเข่าทันที เรียกว่าตกใจจนเข่าทรุดอย่างแท้จริงหลังจากคุกเข่าลงไปแล้วเขาก็พยุงตัวลุกขึ้นอย่างงงกเงินพลางพูดเกอะอึกเกอะอัดปั๊บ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 พี่ใหญ่เนี่ยมิเจียถามว่าดาบเจ้าเล่าเนี่ยไว้ซางตอบอ้อมแอมอยู่ในห้องไม่สิอยู่ที่สนามฝึกไม่ใช่เดี๋ยวข้าเข้า ขอข้าคิดก่อน เว่ยอูเชียนสัมผัสได้ว่าเนี่ยมิงเจียอยากสับน้องชายให้ตายคาที่พกพกพัดติดตัวไม่รู้กี่สิบเล่มแต่ที่ดาบคู่กายกลับไม่รู้ว่าอยู่ที่ใดเนี่ยไว้สั่งรีบกล่าวข้าจะรีบไปหาเดี๋ยวนี้เนี่ยมิงเจียว่าไม่ต้องหาแล้วไม่ต้องหาไปหามาเจ้าก็ฝึกอะไรไม่ได้เผาของพวกนี้ทิ้งให้หมด เนี่ยไว้สั่งตกใจจนหน้าถอดสีรีบคว้าพัดมากอดอย่างลนลานพลางอ้อนวอนไม่นับพี่ใหญ่พวกนี้เป็นของที่อื่นมอบให้ข้าทั้งนั้นเลยเนี่ยมิงเจียฟาดฝ่ามือตบโต๊ะแตกเป็นหนึ่งตัวแล้วตวัดถามใครให้เจ้ามาเรียกมันโผล่หัวมาหาข้าเดี๋ยวนี้เองเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นข้าให้เขาเองจินกงเหยาเดินเข้ามาจากนอกโถงใหญ่เนี่ยไว้ซางดีใจดุจเห็นผู้ช่วยชีวิตพี่สามท่านมาแล้วที่จริงไม่ใช่ว่าจินกงเหยาสามารถทำให้เนี่ยมิงเจียหายโมโหได้เต็มเพราะพอจินกงเหยามาเนี่ยมิงเจียก็มักจะระเบิดอารมณ์ใส่เขาคนเดียวจะไม่ว่างไปสนใจด่าคนอื่นอีกด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าเขาเป็นผู้ช่วยชีวิตเนี่ยไว้สั่งเนี่ยไว้ซางปราบปลื้มยินดีเป็นที่สุดรีบร้องเรียกทักทายสวัสดีพี่สามไปพร้อมกับเร่งห่อพัดบนโต๊ะ มาไว้ในอ้อมแขนครั้งเนี่ยมิงเจียเห็นสภาพน้องชายแล้วก็ฉุนจนรู้สึกขันและหันมาพูดกับจินกวงเหยาแทน เจ้าช่วยมอบของไร้สาระพวกนี้แก่เขาให้มันน้อยๆหน่อยนะเนี่ยไว้ซางตกใจมือไม้อ่อนทำอะไรไม่ถูกจนพัดหล่นลงพื้นสองเล่มจินกงเหยาช่วยเก็บมาใส่ในอ้อมแขนของเขาพลางกล่าวว่า หวายซางโปรดปรานกวีศิลป์หลงไหลในอักษรและภาพวาดไม่ได้ดื้อด้านเกเรแต่อย่างใดจะว่าของไร้สาระได้อย่างไรเล่าเนี่ยไว้ซางพยักหน้าระรัวใช่แล้วพี่สามพูดถูก เนี่ยหมิงเจียกล่าวว่าเป็นประมุขตระกูลไม่ได้ใช้ของพวกนั้นเนี่ยไว้สั่งแย้งข้าไม่ได้เป็นประมุขตระกูลพี่ใหญ่เป็นอะดีแล้วข้าไม่เป็นหรอกพี่ใหญ่มองตาขวางน้องชายยังรีบหุบปากทันควันเนี่ยหมิงเจียหันไปถามจินกวงเหยาว่าเจ้ามาทำไมจินกวงเหยาเอ่ยว่าพี่รองบอกว่าได้มอบพิณให้ท่านคันหนึ่งพิณคันนั้นหลานซีเฉินมอบไว้ตอนมาบรรเลงเสียงกระจ่างใจ ให้เนี่ยมิงเจียฟังก่อนหน้านี้เพื่อช่วยให้เขาจิตใจสงบจินกวงเหยากล่าวต่อว่าระยะนี้สกุลหลานแห่งกูซูในช่วงอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการสร้างแดนเร้นเมฆาขึ้นมาใหม่พี่ใหญ่ไม่ให้เขามาพี่รองจะได้สอนบรรเลงเสียงกระจ่างใจให้ข้าคิดว่าต่อให้ฝีมือดิดพิณของข้าล้ำเลิศสู้พี่รองไม่ได้แต่อย่างน้อยน่าจะพอช่วยให้พี่ใหญ่สงบใจได้บ้างไม่มากก็น้อยเนี่ยมิงเจียว่าเจ้าทำงานของตัวเองให้ดีก็พอเนี่ยไว้ซางกับสนใจจึงถามขึ้น พี่สามเพลงอะไรหรือข้าฟังด้วยได้หรือไม่ข้าจะบอกท่านให้หนังสือฉบับจำกัด จำนวนเล่มที่ท่านหาให้ข้ากล่าวก่อน เนี่ยมิงเจียตวาดเสียงเข้มใส่หัวกลับห้องเจ้าไปเดี๋ยวนี้เนี่ยไว้ซางหู ใส่หัวหางจุกก้นทว่ากลับมิได้กลับห้องตัวเองกลับไปเอาของขวัญที่จินกวงเย้านำมามอบให้เขาในที่พักรับรองแขกจากนั้นก็สอดปากขึ้นอีกร้ายคาอารมณ์พุ่งพล่านในใจเนี่ยมิงเกียเริ่มบรรเทาเบาบางลงไปมากแล้วเขาหันมามองจินกวงเย้าเห็นสีหน้าอีกฝ่ายดูอ่อนล้าเสื้อคลุมลายโบตันดาราทองคลื่นหิมะเปื้อนคราบฝุ่นละอองคงรีบเดินทางมาจากหอเกล็ดทองเนี่ยหมิงเกียจึงเงียบไปครู่หนึ่งและกล่าวว่านั่งลงเถิด จินกงเหยาพยักหน้าน้อยๆนั่งลงตามที่อีกฝ่ายบอกในเมื่อพี่ใหญ่เป็นห่วงหวายสั่งเตือนเขาอย่างอ่อนโยนกว่านี้หน่อยก็ได้ยายต้องทำเช่นนี้ด้วยเนี่ยมิงเกียเอ่ยว่าต่อให้เอาดาบจ่อคอขู่บังคับเขาก็ไม่แคล้วยังมีสภาพเช่นนี้ดูท่าต่อให้ตีให้ตายเขาก็ยังเอาดีไม่ได้กระมังจินกวงเยาช่วยแก้ต่างว่าไม่ใช่หวายซังเอาดีไม่ได้เพียงแต่ความสนใจเขาอยู่ที่เรื่องอื่นเท่านั้น เนี่ยหมิงเจียกล่าวว่าเจ้ารู้ดีเลย เจ้ารู้ดีเลยสินะว่าเขาเอาความสนใจไปอยู่ที่เรื่องใดจินกงเหยาพูดกลั้วหัวเราะเรื่องนั้นย่อมแน่ก็นั่นเป็นสิ่งที่ข้าถนัดที่สุดมิใช่หรือมีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าเดาทางไม่ถูกนั่นก็คือพี่ใหญ่นี่แหละ เขารู้ว่าใครชอบไม่ชอบอะไรรับมือผู้อื่นได้อย่างไรดีทำงานเก่งออกแรงเพียงครึ่งแต่ผลลัพธ์เท่าทวีด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าจินกวงเหยาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ความชอบของผู้อื่นจะมีก็แต่เนี่ยมิงเจียที่จินกวงเหยาสืบหาข้อมูลใดมาใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย สมัยเมิ่งเหยาทำงานอยู่ใต้อานัตเนี่ยหมิงเจียเว่ยอุเชียนเองได้เห็นแล้วว่าเนี่ยหมิงเจียไม่แต่ต้องสุรานารีทรัพย์สริงคารส่วนภาพเขียนอักษรภาพวาดโบราณวัตถุในสายตาเนี่ยหมิงเจียเป็นเพียงน้ำหมึกดินโคลนก้อนหนึ่งสุราชั้นเลิศหรือกากชาข้างทางเขาดื่มแล้วก็หาได้มีความแตกต่างอันใดไม่ เมิ่งเหยาเค้นสมองหาสารพัดวิธีมาหยั่งเชิงว่านอกจากฝึกเพลงดาบกับสังหารสุนัขสกุลเหวินอยู่ทุกวันแล้วเขาโปรดปรานสิ่งใดเป็นพิเศษแต่เขาเป็นดังปราการโลหะที่ฟันแทงไม่เข้าอย่างแท้จริง เนี่ยมิงเกียฟังคำพูดแกมประชดของเขาแล้วกลับไม่ได้มีทีท่าขุ่นเคืองเพียงกล่าวว่าเจ้าก็อย่าให้ท้ายผมมากนักจินกงเหยายิ้มบ้างพี่ใหญ่พินของพี่รองเล่าเนี่ยมิงเกียชี้ทางให้เขาหลังจากนั้นเป็นต้นมาประเดี๋ยววันสองวันจินกงเหยาก็จะเดินทางจากหลานหลิงมาชิงเหอไปช่วยขับกล่อมบรรเลงบทเพลงให้เนี่ยหมิงเจียจิตใจสงบผ่องใสเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจโดยไม่บ่นสักคำเสียงกระจ่างใจได้ผลชะงักอย่างน่าอัศจรรย์เว่ยอุเชียนสัมผัสได้ว่ารังสีอำมหิตของเนี่ยหมิงเจียถูกกดข่มไว้และยามดิดพินทั้งสองสามารถพูดคุยและอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติเฉกเช่นในอดีตยามที่ยังมิได้แตกหักเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่แน่เรื่องที่ว่ายุ่งอยู่กับการบูรณะแดนเร้นเมฆาจนปลีกตัวไม่ได้นั้นอาจเป็นเพียงข้ออ้างบางทีหลานสี่เฉินคงอยากเปิดโอกาสให้เนี่ยมิงเจียกับจินกวงเหยาได้ประสานรอยร้าวกันก็เป็นได้ทว่าเขาเพิ่งคิดได้ชนี้เวลาต่อมาเกิดกระแสความเดือดดาลคลุ้มคลั่งปะทุขึ้น เนี่ยหมิงเจียเหวี่ยงศิษย์สองคนที่ไม่กล้าเดินเข้าหน้ามาขวางแล้วบุกไปยังอุทยานผลิบาลหลานสี่เฉินกับจินกวงเหยากำลังหารืออะไรบางอย่างด้วยสีหน้าเคร่งขรึมในห้องตำราทั้งสองอยู่หน้าโต๊ะหนังสือซึ่งด้านบนมีแผ่นภาพหลายแผ่นกลางอยู่ภาพนั้นทำเครื่องหมายหลากสีไว้เต็มไปหมดครั้นเห็นผู้บุกรุกหลานสี่เฉินก็ตกตะลึงไปเล็กน้อยพี่ใหญ่เนี่ยมิงเจียบอกว่าเจ้าอยู่เฉยๆเขาหันพูดเสียงเย็นใส่จินกวงเหยา เจ้าออกมา จินกวงเหยามองเขาทีมองหลานสี่เฉินทีและเอ่ยกลั้วหัวเราะรบกวนพี่รองช่วยจัดการตรงนี้ให้ข้าทีข้าออกไปคุยธุระส่วนตัวกับพี่ใหญ่ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาขอคำชี้แนะจากท่านหลานสี่เฉินมีสีหน้าเป็นห่วงจินกงเหยาห้ามเขาไว้และเดินตามเนี่ยมิงเจียออกจากอุทยานผลิบานทั้งสองเพิ่งเดินทางมาถึงริมหอเกล็ดทองเนี่ยมิงเจียก็ซัดใส่เขาหนึ่งฝ่ามือ ศิษย์ที่อยู่แถวนั้นหลายคนต่างตกใจโชคดีที่จินกงเหยาพลิ้วกายหลบฝ่ามือนั้นได้อย่างว่องไวเขาทำมือทำไม้บอกคนอื่นๆว่าอย่าหุนหันพลันแล่นเลยหันมากล่าวกับเนี่ยมิงเจียพี่ใหญ่ยายต้องทำเช่นนี้มีอะไรเราพูดกันดีๆก็ได้นี่เนี่ยมิงเจียถามว่าเสี่ยอย่างเล่าจินกวงเหยาตอบว่าเขาถูกขังในคุกใต้ดินจับถูกปล่อยออกมาชั่วชีวิตเนี่ยมิงเจียเอ่ยตอนนั้นเจ้าพูดต่อหน้าข้าว่าอย่างไร จินกวงเหยานิ่งงันเนี่ยมิเจียจึงพูดขึ้นว่าข้าต้องการให้มันชดใช้ด้วยเลือดที่เจ้ากลับจะขังมันไว้ชั่วชีวิตอย่างนั้นหรือจินกวงเหยากล่าวอย่างระมัดระวังตราบเท่าที่เขาถูกลงโทษเขาก็มิอาจทำความผิดได้อีกจองจำชั่วชีวิตกับชดใช้ด้วยเลือดนั้นมิได้ เนี่ยมึงเจียขัดขึ้นอาคันตุกะแสนดีที่เจ้าแนะนำทำเรื่องงามหน้าไว้เรื่องราวดำเนินมาถึงตอนนี้เจ้ายังกล้าปกป้องมันอยู่อีกเหรอจินกุงเยาแก้ต่างข้าไม่ได้ปกป้องเขาเรื่องสกุลชางแห่งเยี่ยยางข้าก็ตกใจไม่น้อยข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเซี่ยหยางลงมือฆ่าคนทั้งตระกูลกว่าห้าสิบชีวิตเช่นนั้นแต่ไม่ว่าอย่างไรท่านพ่อข้าก็ต้องการเก็บคนผู้นี้ไว้ เนี่ยมิงเจียเก้นเสียงเยาะหยันตกใจหรือคนที่เชิญมันมาคือผู้ใดคนที่แนะนำมันเป็นใครคนที่ให้ตำแหน่งมันคือใครเจ้าเอาชื่อพ่อเจ้ามาบังหน้าให้มันน้อยหน่อยเซี่ยหยางกำลังทำสิ่งใดอยู่มีหรือเจ้าจะไม่รู้จินกวงเหยาถอนใจและอธิบายพี่ใหญ่มันเป็นคำสั่งของท่านพ่อข้าจริงๆข้ามิอาจปฏิเสธตอนนี้ท่านต้องการให้ข้าจัดการกับเซี่ยหยางแล้วท่านจะให้ข้าพูดกับท่านพ่อข้าว่าอย่างไรเนี่ยมิงเจียตัดบทว่าเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วไปเอาหัวเซี่ยหยางมาให้ข้าเดี๋ยวนี้จินกงเหยาคิดจะพูดต่อแต่เนี่ยมิงเจียกับหมดความอดทนถึงกับตวาดลั่นเมิ่งเหยาเจ้าเลิกเล่นละครต่อหน้าข้าสักทีลูกไม้ของเจ้ามันใช้ไม่ได้ผลมานานแล้ว ชั่วพริบตานั้นสีหน้าจินกงเหยาปรากฏแววลำบากใจราวกับคนเป็นโรคที่ไม่กล้าบอกใครแต่ถูกเอามาเปิดโปงต่อหน้าทาละกำนันไร้ที่ให้หลบซ่อนอับอายจนรู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเขาถามว่าลูกไม้ข้าหรือลูกไม้ใดพี่ใหญ่ท่านมักปรามาสข้าเป็นคนเจ้าเล่ห์มากแผนการเชื่อใจไม่ได้ท่านบอกว่าตัวเองสัตย์ซื่อเถนตรงไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินลูกผู้ชายอกสามศอกไม่จำเป็นต้องใช้กลอุบายใดใช่สิท่านมีชาติกำเนิดสูงส่งชาญตบะแก่กล้าแต่ข้าเล่าข้าเหมือนท่านหรือ ประการแรกข้าไม่ได้มีชาญตบะแก่กล้าเหมือนท่านข้าโตมาจนป่านนี้มีใครชี้แนะสั่งสอนข้าบ้างประการที่สองข้ามิได้มีภูมิหลังกำเนิดในตระกูลใหญ่ท่านคิดว่าตอนนี้ข้าสามารถยืนอยู่ในสกุลจินแห่งหลานหนิงได้อย่างมั่นคงแล้วหรือท่านคิดว่าจินจื้อเซียนตายไปแล้วข้าจะได้ลืมตาอ้าปากหรือไรจินกวงซ่านยอมรับลูกนอกสมรสอีกคนแต่กลับไม่ยอมให้ข้าสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขาจะให้ข้าไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินอย่างนั้นหรือข้ากลัวฟ้ากลัวดินและยังกลัวคนท่านไม่ใช่ข้าท่านก็ย่อมพูดได้คนอิ่มย่อมไม่เข้าใจคนหิว เนี่ยมิงเกียตอบเสียงเย็นเยียบพูดไปพูดมาที่แท้ความหมายของเจ้าก็ไม่พ้นว่าไม่อยากฆ่าเสียยาไม่อยากให้ฐานะของเจ้าในสกุลจินต้องสั่นคลอนจินกวงยันเอ่ยว่าแน่นอนว่าข้าไม่อยากเขาเงยหน้าขึ้นในแววตาคล้ายมีประกายไฟเต้นเร่าเร่าแต่พี่ใหญ่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าอยากถามท่านสักคำคนที่ตายด้วยน้ำมือท่านมีมากกว่าข้ามิได้น้อยไปกว่าข้าเลย แต่เหตุใดตอนนั้นเพียงเพราะข้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่บังคับให้ต้องสังหารผู้บำเพ็ญเพียรไปไม่กี่คนข้ากลับต้องถูกท่านขุดคุยหาเรื่องมาตลอดจนถึงบัดนี้เนี่ยมิงเกียโกรธจนระเบิดเสียงเราะได้ข้าจะตอบคำถามเจ้ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยต้องสังเวยชีวิตให้ดาบข้าแต่ข้าไม่เคยคิดฆ่าคนด้วยเรื่องส่วนตัวยิ่งไม่เคยฆ่าใครเพื่อตัวเองได้ไต่เต้าสูงขึ้นจินกวงเยาเอ่ยว่า พี่ใหญ่ข้าเข้าใจความหมายท่านท่านจะบอกว่าทุกคนในท่านสังหารล้วนแต่สมควรตายทั้งสิ้นสินะไม่รู้ว่าเอาความกล้ามาจากไหนเขาจึงหัวเราะสองทีเดินเข้าไปใกล้เนี่ยมิงเจียอีกสองสามก้าวและตะโกนเสียงดังด้วยกระแสเสียงบีบคั้นใจคนฟัง เช่นนั้นขอถามหน่อยท่านใช้สิ่งใดมาตัดสินว่าคนผู้หนึ่งผิดจนสมควรตายตามมาตรฐานของท่านถูกต้องแล้วจริงหรือหากสมมติว่าฆ่าฆ่าหนึ่งคนเพื่อให้อีกร้อยคนรอดนี่นับเป็นคุณงามความดีอันใหญ่หลวงยังจะสมควรตายอยู่หรือไม่จะทำงานใหญ่ย่อมต้องเสียสละกันบ้างเนี่ยมิงเจียกล่าวว่าเช่นนั้นใหญ่เจ้าไม่เสียสละตัวเองเล่าเจ้าสูงส่งกว่าพวกเขาหรือไรเจ้าต่างกับพวกเขาหรือ จินกุงเหยามองฝ่ายตรงข้ามนิ่งผ่านไปพักหนึ่งคล้ายในที่สุดก็ตัดสินใจบางอย่างได้และคล้ายตัดสินใจได้จากบางสิ่งเขาจึงตอบอย่างใจเย็น ใช่เขาเชิดหน้าและสีหน้าฉายแววโอหังสามส่วนสงบนิ่งสามส่วนบ้าคลั่งอยู่ไกลๆสามส่วนและกล่าวว่าข้าย่อมต่างกับพวกเขาแน่นอนเนี่ยมิงเจียถูกสีหน้าและคำพูดคำจาของอีกฝ่ายทำให้บันดาลโทสะเขาง้างเท้าจินกวงเหยากลับไม่ได้ป้องกันและไม่ได้หลบเลี่ยงจึงถูกอีกฝ่ายยันโครมเต็มฝ่าเท้ากลิ้งแล้วล้นตกจากหอเกล็ดทองเนี่ยมิงเจียก้มมองพร้อมตะโกนลั่นลูกคณิกาไม่แปลกใจเลยที่เป็นเยี่ยงนี้จินกวงเหยาตก กลิ้งตกบันไดห้าสิบกว่าขั้นรวดทีเดียวถึงพื้นนอนคว่ำอยู่บนพื้นไม่ทันไรก็รีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นเขายกมือโบกห้ามบ่าวไพร่และศิษย์หลายคนที่กรูเข้ามาล้อมจากนั้นปัดฝุ่นออกจากเสื้อคลุมลายโบตันดาราทองขึ้นหิมะและค่อยๆเงยหน้าขึ้นสบตาเนี่ยมิงเจียสายตาคุณนั้นสงบนิ่งจนถึงขั้นเฉยชาเนี่ยมิงเจียชักดาบออกจากปากฝ่ายหลานซีเฉินรออยู่นานก็เห็นพวกเขากลับมาด้วยความรู้สึกไม่วางใจสุดท้ายจะเดินออกจากหนักด้านในมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นทันทีที่เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าก็รีบชักกระบี่จันดับออกมาและเอ่ยว่าพวกท่านกำลังทำอันใดจินกุงเหยาตอบมิทำไม่ได้ทำอันใดขอบคุณพี่ใหญ่ที่ช่วยสั่งสอนเนี่ยมิงเกียตวาดว่าเจ้าอย่ามาขวางหลานซีเฉินกล่าวว่าพี่ใหญ่เก็บดามก่อนเถอะจิตท่านแปรปรวนแล้ว เนี่ยมิงเกียโต้ว่าข้าไม่ได้แปรปรวนข้ารู้ดีว่าข้ากำลังทำอะไรอยู่คนอย่างมันหมดทางเยียวยาแล้วขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปรังแต่จะเป็นภัยต่อมวลมนุษย์เสียเปล่าๆมิสู้รีบสังหารมันทิ้งโลกจะได้สงบสุขเร็วขึ้น ตัดตอนจบนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ